ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน คนจะตายไม่ได้ตายตอนจบ หลังจากที่ทุกคนสังเกตเห็นรอยแดงนั้น จึงรีบเข้าไปขอดูชัดๆเมื่อมองอย่างตั้งใจแล้วยังคงแน่ใจได้เลยว่ามันมีลักษณะคล้ายกับมือจริงๆ ทุกคนเริ่มวิตกกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คนที่เป็นมากที่สุดคงจะเป็นตัวยายป้าเอง ตอนนี้ได้แต่ตัวสั่นโวยวายกลัวอย่างเต็มที่ ทุกคนเริ่มที่จะปรึกษากันว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันดูแปลกๆนะมันไม่ใช่เรื่องปกติ เวลาวิญญาณคนตายมาเยี่ยม ต่างคนก็ต่างออกความคิดเห็นกันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่ายายเจียนแกเฮี้ยน ยังไม่ถึงเวลาตายไม่อยากตายหรือว่าใครไปลบหลู่อะไรแก ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นแต่เพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น เพื่อนผมหันมากระซิบแล้วก็คุยกับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วนั่นมันคืออะไร แต่ที่แน่ใจก็คือ วิญญาณของยายเจียนน่าจะยังติดค้างใจอะไรอยู่ จนทำให้ออกมาอาละวาดแบบนี้ ช่วงสายๆทุกคนในบ้านพากันไปทำบุญ โดยทำกับข้าวกับปลาไปชุดใหญ่ไปถวายสังฆทานมากมาย เพื่อที่ว่าวิญญาณของยายเจียนจะได้ไปสู่สุคติ มีความสุขกับอาหารและก็สิ่งของที่พวกเขาตั้งใจจะเอาไปถวายพระ บรรยากาศการทำบุญนั้นเป็นไปด้วยความอึดอัดและหดหู่ คงต้องบอกว่าเหตุผลในการทำบุญนั้นไม่ใช่เพราะความรักความห่วงใย แต่เป็นความกลัวเสียมากกว่า ด้วยความไม่สบายใจของป้าคนที่โดนจึงขอน้ำมนต์ของหลวงพ่อติดตัวกลับมาที่บ้านด้วย เมื่อมาถึงก็จัดแจงทั้งราดทั้งพรมไปทั่วบ้าน ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ป้ากำลังทำอยู่นะมันจะช่วยให้ป้าสบายใจขึ้นตรงไหน แล้วนั่นก็ญาติป้าด้วยนะ ในคืนนั้นทุกคนไม่เป็นอันหลับอันนอนสักเท่าไหร่เพราะกลัวว่ายายเจียนจะมาอีก แต่สุดท้ายทุกคนก็หลับไปในที่สุด ผมกับเพื่อนยังคงนั่งเล่นเกมแล้วก็คุยกันไปเพลินๆจนเพื่อนผมไม่ไหวแล้วก็ชวนนอนผมก็ตกลง แต่ขอออกไปข้างนอกไปเข้าห้องน้ำสักเดี๋ยว ผมเดินออกไปจากห้องนอนทั่วทั้งบ้านถูกเปิดไฟไว้สว่างทุกดวง ผมเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องน้ำ ซึ่งอยู่ค่อนไปทางหลังบ้าน ผมได้ยินเสียงหมาเห่า ผสมกับเสียงไก่ที่บ้านใกล้ๆกันเลี้ยงเอาไว้ ผมกลัวว่าจะเป็นโจรหรือเปล่าจึงรีบเดินไปเรียกเพื่อนในห้องนอน เราสองคนไปปลุกลุงผันให้ไปดูด้วยกัน เราสามคนเดินออกจากบ้านพร้อมกับมีไม้ในมือเผื่อว่าถ้าใช่จริงๆก็คงจะต้องป้องกันตัวเองบ้าง ลุงผันเป็นคนเดินนำหน้า ไปตามทางเรื่อยๆ เราเดินมาจนถึงล้าวไก่แล้วลุงผันสาดไฟฉายในมือไปทางที่เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ผมกับเพื่อนเตรียมง้างไม้ในมือ แต่สิ่งที่เห็นมันทำให้ตกใจมากกว่า ที่ตรงหน้าของผมแทนที่จะเป็นโจร กลับเป็นร่างของป้าคนนั้น ป้าแกถือไก่เอาไว้ในมือกำไว้แน่น ไม่รู้ว่าตั้งใจจะทำอะไร แต่สภาพแกในตอนนั้นมันน่าขนลุก ผมมองดูแกก็เสียวสันหลังว่า ดวงตาของแกเบิกโพลง และเหลือกจนไม่เห็นตาดำ เพื่อนผมมืออ่อนทำไม้ในมือตกเสียงดัง ทุกคนสะดุ้งตกใจ แล้วป้าแกก็วิ่งหายไป เราวิ่งตามไปในทันทีแต่ก็ไม่พบป้าแกเลยไม่รู้ว่าหายไปไหน ลุงผันไปปลุกคนอื่นๆให้มาช่วยกันหารอบๆบริเวณบ้าน แต่ก็หาไม่พบ จนต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน และในที่สุดก็เจอป้า คนที่เจอบอกว่าเจอแกนอนหลับอยู่ในกระท่อมตรงปลายนาซึ่งค่อนข้างจะไกลจากบ้านพอสมควร ทุกคนไปตามที่พี่คนนั้นบอกก็พบกับป้าอยู่ในนั้นจริงๆลุงผันเข้าไปปลุกป้า โดยในมืออีกข้างก็กำพระแน่น ป้าตื่นขึ้นมาด้วยท่าทางงัวเงีย แล้วก็ดูตกใจมากว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร จากการพูดคุยและสอบถามป้าแกไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ใช่ว่าจำไม่ได้แต่ไม่รู้อะไรเลย แกจำได้แค่ว่าแกนั้นหลับไปในห้องแค่นั้นแล้วตื่นมาตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่อย่างที่เห็น ถึงแม้ว่าป้าแกยืนยันอย่างนั้นแต่ผมสามคนก็มั่นใจแน่ๆเลยว่าไม่ได้ตาฝาดแล้วก็ยิ่งเห็นป้าแกไม่รู้ด้วยว่าแกมาถึงที่นี่อย่างไง ทุกคนก็เริ่มคุยกันอย่างจริงจังว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะเป็นเพราะว่าความเฮี้ยนของยายเจียนจริงๆให้เพื่อนผมช่วยไหมนะครับผมว่าเพื่อนผมมันช่วยได้นะครับ เพื่อนผมอยู่ดีๆมันก็พูดโพล่งขึ้นมากลางวงสนทนาของญาติๆโดยที่มันไม่ได้ปรึกษาผมก่อนเลย ผมก็ตกใจ ทุกคนก็ตกใจ เพื่อนผมมันยังคงพยายามพูดต่อว่าผมคิดว่าเพื่อนผมเนี่ยนะครับมันน่าจะพอช่วยเหลืออะไรในเรื่องนี้ได้นะครับ แต่ญาติๆก็ไม่ค่อยสนใจจะฟังเท่าไหร่ ก็ด้วยเหตุผลเดิมๆผมเป็นเด็กโดยเฉพาะตัวยายป้าคนนั้นด้วย โอ้ยไอเด็กอย่างเองจะไม่รู้เรื่องมาทำอะไรได้วะ ถ้าหากว่าข้าเป็นอะไรไปขึ้นมาจะทำยังไงโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาหรอกให้กลับบ้านไปเลยไปไปไป น้ำเสียงของป้าแกตอนนั้นไม่ชวนฟังเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าผมอารมณ์เสียมาก ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีใครเชื่อ แต่ไม่เห็นจะต้องพูดกันด้วยน้ำเสียงแบบนี้เลย สุดท้ายก็ไม่มีใครเห็นด้วยกับความคิดของเพื่อนผม แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็น่าหวั่นใจจนเกินไป จนไม่สามารถจะนิ่งนอนใจได้โดยที่ไม่ทำอะไรเลย ทุกคนจึงตัดสินใจไปหาชายคนนั้น คนที่เชิญมาทำพิธีต่างๆที่ทุกคนเคารพนับถือกันเป็นอย่างมาก ผมร่วมทางไปกับพวกเขาด้วย แม้ว่าป้าคนนั้นแกจะบ่นตลอดทางไม่หยุด ผมก็ทำเป็นไม่สนใจเพราะว่าผมเพียงแค่อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อไปถึงที่บ้านของชายคนนั้น ก็เป็นไปตามคาด เขาเปิดบ้านเป็นตำหนักอย่างชัดเจน มีคนมากมายมานั่งรอต่อคิวกันเพื่อเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเขา เราก็เหมือนกันต้องรอต่อคิว โดยเฉพาะเวลาที่ยืนรอนั้น มันมีอะไรหลายๆอย่างที่แสดงให้ผมรู้ว่าเขาไม่ยินดีต้อนรับผมเลย เมื่อถึงคิวของพวกเรา เราเข้าไปนั่งที่กลางตำหนักโดยมีเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ขัดเงาสวยงาม ผมนั่งมองนิ่งๆ เขาให้ป้าคนนั้นไปนั่งที่ตรงหน้าเขาพอดี เอา ไปไงมาไงล่ะเนี่ยให้ผีมันมาสิงเอาได้ เขาพูดขึ้นมาโดยที่ยังไม่มีใครเล่าอะไรให้ฟัง ทำให้คนรอบๆตกใจและให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ป้าแกเริ่มเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่คืนที่แก โดนผียายเจียนมาบีบคอ วิญญาณไม่สงบ สงสัยจะห่วงญาติแล้วก็หิวละมั้ง แล้วที่ยายทำบุญให้ไปนะเขาไม่ได้รับหรือยังไงคะ บทสนทนานั้นไม่ยาวมาก แต่ก็วนไปวนมา จนสุดท้ายชายคนนั้นก็เลือกที่จะขอติดต่อสื่อสารกับวิญญาณดวงนั้นโดยตรง โดยเริ่มจุดเทียนสีขาวเล่มใหญ่ วางลงบนขอบขันน้ำมนต์ ปากก็สวดมนต์พึมพำ ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาน่ะเป็นของจริง ไม่ใช่ปาหี่หลอกคน แต่สิ่งที่ผมยังไม่รู้ก็คือ เขาใช้มันอย่างไร สักครู่หนึ่งป้าคนนั้นก็เริ่มที่จะมีอาการแปลกๆเริ่มครางในลำคอ เริ่มร้องไห้ จากสะอื้นกลายเป็นร้องไห้อย่างหนัก แล้วก็เริ่มที่จะอาละวาดจนญาติญาติและลูกศิษย์ต้องมารุมช่วยกันจับเอาไว้ไม่ให้แกดิ้น จะเอาอะไรจะมาสิงเขาทำไม ก็ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ชายคนนั้นพูดเสียงดังพลางเดินเข้ามาใกล้ ป้าคนนั้นกรีดร้องทันที แล้วก็พยายามจะขยับหนีแต่ก็โดนคนรอบตัวกดเอาไว้ จะกลัวทำไม จะเอาอะไร สิ่งที่ได้กลับมามีแต่เสียงกรีดแล้วก็พยายามจะขัดขืนโดยไม่มีการสื่อสารใดๆพูดกันไม่รู้เรื่อง มันก็จะต้องใช้ไม้แข็งละเว้ย ชายคนนั้น เดินไปที่ขันน้ำมนต์แล้วตักมาส่วนหนึ่ง อมเข้าปากแล้วก็พ่นใส่ทั้งตัวของป้าคนนั้น ป้ากระตุกเกร็งและกรีดร้องสุดเสียงด้วยความทรมานแล้วก็สลบไป ชายคนนั้นกลับมานั่งที่เก้าอี้ และนั่งหลับตาสักครู่หนึ่งก็พูดออกมาว่า นั่งทางในคุยให้แล้ว เขาบอกว่าเขาหิว เขาไม่ได้รับบุญที่ทำให้เลย จะต้องตั้งศาลให้เขาอยู่เขาห่วง อยากจะอยู่ดูแลลูกหลาน ญาติญาติดูท่าจะโล่งอกเมื่อสิ่งที่คาใจถูกปลดออกแล้วก็กลายเป็นว่า มาตกลงกันว่าเรื่องตั้งศาลจะทำยังไง สุดท้ายก็คือชายคนนี้ผมเรียกเขาว่าพ่อหมอก็แล้วกัน พ่อหมอจะจัดแจงให้ทุกอย่างทั้งตัวศาลทั้งพิธี สามารถทำได้เลยในวันพรุ่งนี้ ทุกคนดูดีใจมากว่าทุกอย่างมันจะสงบลงแล้ว แต่คงจะมีแค่ผมที่คิดว่ามันยังไม่จบแน่ๆในวันรุ่งขึ้นพ่อหมอก็มาในตอนสายๆ จัดแจงตั้งศาลทำพิธีทุกอย่างให้เสร็จสรรพ ซึ่งในตอนเช้าผมถูกกันไม่ให้เข้าไปยุ่งด้วย เพราะว่าป้าคนนั้นแกบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวผมไม่ควรจะยุ่ง ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ก็ให้เพื่อนพาไปเที่ยวในเมืองทั้งวัน ผมกลับมาถึงบ้านในตอนค่ำๆผมเดินผ่านศาลที่ถูกตั้งขึ้นมาใหม่ ศาลนั้นสวยดีแต่ผมงงว่า นี่มันก็มืดค่ำแล้ว ทำไมถึงยังมีเครื่องเซ่นวางไว้อยู่อีก และถ้ามองดีๆก็จะรู้ว่า มันไม่เหมือนเครื่องเซ่นที่วางเอาไว้ตั้งแต่เช้าเลย มันเหมือนเพิ่งถูกทำใหม่ๆไม่นานมานี้ แต่ผมก็คิดว่า มันคงจะเป็นธรรมเนียมหรือว่าอะไรแถวนี้ละมั้ง ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เดินผ่านไปเฉยๆไม่ได้ถามไถ่อะไรจากเพื่อน จนดึกๆที่ผมออกมาข้างนอกมาเข้าห้องน้ำ ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง มันชวนให้ผมคลื่นไส้และขนลุกเป็นอย่างมาก ผมเดินไปดูตรงที่ผมรู้สึกติดใจ แน่นอนว่ามันคือศาลที่ถูกตั้งขึ้นใหม่ ผมมองลอดผ่านมุ้งลวดตรงหน้าต่างข้างบ้านออกไป ข้างนอกนั้นไม่ค่อยจะมีไฟทำให้เห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็พอจะมองออกว่าที่ศาลนั้นมีเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนสองคนอยู่ตรงศาล และสิ่งที่เห็นบอกผมได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันไม่ปกติ เพราะว่าเงาร่างทั้งสองนั้น ไม่ได้นั่งอยู่หรือว่ายืนอยู่กับพื้น ทั้งสองเงาร่างนั้นนั่งยองๆอยู่บนขอบศาลพระภูมิ ทำท่าจะกินเครื่องเซ่นอย่างมูมามน่าเกลียด ผมตกใจกับสิ่งที่ผมเห็นเป็นอย่างมาก เพราะว่าสภาพร่างกายเขามันน่าเกลียด ร่างกายที่ผอมซูบจนหนังติดกระดูก ผมเผ้าไม่ยาวมากแต่ดูสกปรก เล็บยาวสีดำสกปรก เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งจนดูไม่ออก อีกคนก็ไม่ต่างกัน แต่แย่กว่าตรงที่มีแผลเวอะหวะ มีน้ำหนอง มันเป็นสภาพที่ชวนให้คนอื่นคลื่นไส้เสียเหลือเกิน ด้วยความตกใจ ผมจึงคิดที่จะไล่พวกเขา และก็เหมือนกับว่าพวกเขาจะรับรู้ได้ว่ามีใครบางคนเห็นเขาแล้ว เขาทั้งสองหันมาทางผมด้วยหน้าตาที่ไม่น่ามอง แล้วกระโดดลงจากศาลวิ่งหนีหายไปในเงามืด ภาพที่เห็นนั้นยังคงติดตาผมอยู่ ผมเข้ามาเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็ตกใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปบอกใครอะไรได้ยังไง เราจึงปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้นจนถึงเช้า ผมตื่นมาในตอนเช้า ออกมาที่หน้าบ้านพร้อมกับเพื่อน เห็นลุงผันนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน จ้องไปยังศาลใหม่ที่เพิ่งตั้งเสร็จเมื่อวาน เมื่อแกสังเกตเห็นผมสองคน แกก็กวักมือเรียกผมสองคนให้เข้าไปหา เมื่อคืนนี้เองสองคนเห็นอะไรแปลกๆไหมว่าที่ศาล ลุงเจออะไรเหรอครับลุง เพื่อนผมถาม ลุงนะเห็นผีตายโหง มันมากินเครื่องเซ่นกันสองคนวะ ผมสองคนตกใจมาก เพราะมันน่าจะเป็นอย่างเดียวกันกับที่ผมเห็น ผมถามว่าลุงรู้ได้ยังไงว่าเป็นผีตายโหง ลุงบอกว่าลุงออกมาเข้าห้องน้ำพอดี เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ศาล ก็เลยเดินเข้ามาดูใกล้ๆ พอมาดูใกล้ๆก็เห็นว่าใบหน้าของพวกมัน แม้ว่ามันจะไม่ครบ น่ากลัว แต่ลุงจำได้ไม่ผิดแน่ มันเป็นคนที่เคยตายไปสมัยที่ลุงยังเป็นเด็กๆ เป็นอุบัติเหตุนานมาแล้ว แต่ลุงยังจำหน้าได้ไม่ผิดแน่ๆ ผมได้ยินแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อ ลุงหันมาถามผมกับเพื่อนว่า ผมทำอะไรได้ เนื่องจากว่าตอนนั้นที่เพื่อนผมเสนอทางออกให้ เพื่อนก็เล่าทุกอย่างให้ลุงฟัง ลุงก็ดูจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่มันก็แปลกจริงๆอย่างที่ว่า ลุงบอกกับผมว่า เราคงจะต้องลองทำอะไรกันบ้างแล้วล่ะ ตอนนี้เราทุกคนมานั่งอยู่ในบ้าน โดยมีญาติญาติทั้งหมดนั่งล้อมวงกัน มีแก้วน้ำมนต์ที่มีเหรียญแช่เอาไว้วางอยู่ตรงกลาง ตอนนี้ญาติญาติเริ่มฟังผมมากขึ้น ไม่ค่อยจะบ่นค่อยว่าอะไร แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดอยู่รอบๆตัว บวกกับสิ่งที่ยืนยันจากปากของลุงผันที่เข้าข้างผมอย่างเต็มที่ ลุงผันเล่าให้ฟังว่าลุงเห็นอะไรที่ศาลในคืนนั้น โดยมีการกล่าวถึงเจ้าของดวงวิญญาณนั้นว่าเป็นใครมาจากไหน ซึ่งทุกคนก็ดูจะรู้จักกันทุกคน ซึ่งมันทำให้ทุกคนค่อนข้างเชื่อใจผมมากขึ้น ญาติญาติถามผมว่าถ้าหากว่าวิญญาณสองดวงที่พบเจอในคืนนั้นเป็นเรื่องจริง และก็เป็นคนที่เรารู้จักกันจริงๆจะทำยังไง ผมเสนอวิธีให้ทุกคนฟัง และทุกคนก็เห็นด้วย เพราะว่านอกจากที่จะส่งเขาทั้งสองคนไปตามทางได้แล้ว เราน่าจะได้ความจริงอะไรบางอย่างด้วย ผมขอให้ลุงผันหาพระพุทธรูปขนาดพอเหมาะพอเหมาะมาให้หน่อย แล้วจากนั้นก็โยงสายสิญจน์จากพระพุทธรูปมาพันเอาไว้ที่แก้วน้ำนั้น จุดธูปปักลงไปในกระถางที่ตรงหน้าถ้วยแก้ว แล้วก็เริ่มทำการเริ่มถอนวิชาที่ใช้สะกดเอาไว้ หลังจากที่จบบทสวด คราบเลือดบนเหรียญก็ค่อยๆหลุดออกมา จนทำให้น้ำมนต์นั้นกลายเป็นสีแดงระเรื่อ คนในหมู่บ้านดูแปลกใจอย่างมาก แล้วก็เริ่มขยับตัวเข้ามาใกล้ผม เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ดูดิ ญาติคนหนึ่งในบ้านส่งเสียงแปลกๆออกมา ผมหันไปทางญาติคนนั้น เพราะรู้อยู่ก่อนแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมบอกให้ลุงผันไปนั่งประคองญาติคนนั้นหน่อย มาหรือยัง พูดได้ไหม ผมถามใครบางคนที่อยู่ในร่างของชายคนนั้น ยังคงไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ผมจึงหันไปหาลุงผัน ถามว่ามีใครที่พอจะจำชื่อของคนที่ลุงผันบอกได้ไหม เพราะถ้าหากว่าใช่เขาสองคนตามที่ลุงผันบอกจริงๆ มันก็จะช่วยได้มากเลย ป้าคนที่ชอบบ่นผมนั้นเป็นคนเดียวที่จำชื่อของสองคนนั้นได้ เพราะว่าเหตุการณ์มันก็นานมาแล้ว ที่ตอนนั้นลุงผันก็ยังเด็กๆ ก็เลยจำได้แค่ลางๆ แต่ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านกันเท่าไหร่ ก็ใช่ว่าจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน ก็เลยจำหน้าได้ ไอ้หนึ่งเอ้ย หรือว่าไอ้สองใช่พวกเองหรือเปล่า ป้าส่งเสียงเรียกถามร่างนั้นออกไป ผมบอกให้ป้าลองเรียกอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ให้ป้าพยายามนึกถึงหน้าเขา หรือว่าบอกชื่อพ่อแม่เขาดูด้วยอีกครั้งหนึ่ง ป้าเรียกชื่ออีกครั้งพร้อมกับถามว่า เอ็งใช่ลูกของยายผิวไหมเนี่ย แม่เอ็งชื่อผิวใช่หรือเปล่า แล้วร่างของญาติคนนั้นจากที่เงียบอยู่ในตอนนี้ เริ่มสะอึกสะอื้นร้องไห้ออกมา ทอง ทองเองครับ ร่างนั้นร้องไห้ออกมาเสียงดัง ทุกคนในบ้านตกใจเป็นอย่างมาก และตอนนี้ทุกคนขยับมาอยู่ใกล้กันหมด ปล่อยให้ลุงผันนั่งประคองร่างของญาติคนนั้นเพียงลำพัง มันเกิดอะไรขึ้น คุยกับเราได้ไหม ผมถามเขาด้วยความสุภาพ ใครบางคนในร่างนั้น ยังคงเอาแต่ร้องไห้ไม่หยุด ผมปลอบเขาอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วก็ถามเขาว่าอยากได้อะไรบ้างเราจะทำไปให้ จะส่งเขาไปตามทางแน่นอน เขาเหมือนจะฟังผมมากขึ้น หันมามองหน้าผม หิว หิว วิญญาณดวงนั้นพูดผ่านญาติของเพื่อนผม คนในบ้านรีบร้อนวิ่งเข้าไปในครัว แล้วหาอาหารราดข้าวใส่จานมาให้กับร่างญาตินั้นกินอย่างตะกละ เหมือนกับอดทนหิวมานาน ทำให้คนที่อยู่รอบๆบริเวณรู้สึกสงสารและเวทนาไปตามๆกัน ขอให้น้องผมด้วยได้ไหม ร่างนั้นร้องขอ อาหารอีกจานถูกนำมาวางเอาไว้ข้างๆกัน ร่างนั้นเริ่มกินต่ออีกจานด้วยท่าทางหิวโหยไม่ต่างไปจากครั้งแรก คนในบ้านรู้สึกสงสารอย่างจับใจเพราะว่าถ้าใช่คนที่เราคิดกันจริงๆเขาก็ไม่ต่างอะไรจากเพื่อนบ้านที่คุ้นเคยกันมาก่อน อาหารทั้งสองจานถูกกินหมดในเวลารวดเร็ว แต่ร่างนั้นยังคงทำท่าทางเหมือนกับมองหาอาหารเพิ่ม เอาอีกไหมล่ะอิ่มหรือยัง ป้าถามด้วยความสงสาร ตอนนี้ดวงตาของป้าเริ่มมีน้ำตาคลอและมีสีแดงระเรื่อ คงเป็นเพราะว่าเคยรู้จักกันมาก่อนแน่ๆ หิว หิว ป้ารีบเดินเข้ามาในครัวเพื่อจะหาอะไรมาให้กินอีก แต่ผมห้ามไว้ก่อน เพราะว่าสภาพแบบนั้นไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางอิ่ม เพราะว่าเขาไม่ได้หิวเพราะอาการทางกาย แต่มันเป็นจิตสุดท้ายของเขาที่ยังจดจำ บวกกับสิ่งที่ต้องพบเจอหลังความตาย ผมเอามือของเขาขึ้นมาจับ ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้กับเขา และขอให้เขาเดินไปในทิศทางที่ควรจะเป็น คนที่นั่งมองอยู่ในตอนนี้ ก็คงรู้สึกแบบเดียวกัน ทุกคนพนมมือขึ้นพร้อมกัน ตั้งใจอุทิศความนึกคิดดีๆและความห่วงใยให้แก่ชายสองคนนี้ อิ่ม อิ่มแล้ว เขายิ้มออกมาได้แล้ว ก่อนที่เธอจะไปเนี่ย เราขอถามอะไรสักหน่อยได้ไหม ร่างนั้นพยักหน้าเป็นเชิงตอบรับ มีคนบังคับแล้วก็จับเธอมาใช่หรือเปล่า ร่างนั้นตอบรับด้วยการพยักหน้า ผีกะตัวนั้นอยู่ที่ไหน ร่างของชายคนนั้นหันไปที่ที่หนึ่งในบ้าน แล้วก็ชี้ไปที่นั่น ทุกคนในบ้านตกใจมาก และทำใจเหมือนไม่อยากจะเชื่อ ผมก็คิดเอาไว้บ้างแล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะใช่จริงๆชายตรงหน้าผมยิ้มให้ผม เหมือนแทนคำบอกลา แล้วค่อยๆล้มตัวไป ดีที่ลุงผันนั่งอยู่ใกล้ๆจึงประคองเอาไว้ได้ ผมหันไปมองหน้าลุงผันเพราะว่าสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปมันไม่ใช่เรื่องที่น่าทำสักเท่าไหร่ ลุงผันถามทุกคนรอบๆในตอนแรกก็ไม่มีใครตอบแต่ว่าสุดท้ายทุกคนก็ยอมเพราะเหตุการณ์นี่ที่มันเกิดขึ้นนั้น มันก็ไม่น่าไว้วางใจเสียทีเดียว ลุงผันเดินไปหยิบเอาพยนต์ของยายเจียนลงมาจากหิ้ง เอามาวางเอาไว้บนพานที่กลางห้อง ผมหยิบเอาพยนต์มาถือ ก็รู้สึกได้ว่ามันไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็สิ่งที่ไม่ทันสังเกตในตอนแรกคือสายสิญจน์ที่พันพยนต์เอาไว้นั้น มันดูเก่าๆไม่เหมือนกับของใหม่ และเมื่อสังเกตดูอีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่ามีรอยคล้ายกับคราบเลือดกลางๆแม้จะเล็กแต่ก็ยังพอมองเห็นได้ ผมพยายามใช้มือแกะสายสิญจน์ที่พันพยนต์ออกแต่ก็ยังแกะไม่ออก ผมลองสวดเอาบทถอนวิชามาใช้ดู แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแกะออกมาได้ ผมให้ลุงผันเอากรรไกรมาตัดก็ไม่ขาด ผมจึงลองใช้วิธีที่ไม่ได้ใช้มานานแล้วและก็ไม่อยากจะใช้มากเท่าไหร่ ผมหยิบเอากรรไกรจากลุงผันมาจิ้มที่ปลายนิ้ว ให้พอมีเลือดซึมออกมา บีบมันจนมันไหลออกมาเป็นหยด หยดลงบนพยนต์ ตอนที่เลือดหยดลงบนนั้น มันก็มีเสียงกรีดดังขึ้นอย่างไม่รู้ที่มา แต่ลุงผันจำได้อย่างแม่นยำว่ามันเป็นเสียงเดียวกันกับเสียงเมื่อคืนนี้ ผมยังปล่อยให้เลือดหยดลงไปอยู่อย่างนั้น ข้าวของในบ้านตกหล่นจนเกิดเสียงดัง ประตูหน้าต่างปิดเองปึงปังปึงปัง จนทำให้คนในห้องตกใจและเริ่มหวาดกลัว แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเอง ป้าคนเดิม อยู่ดีๆก็มีท่าทีทรมาน จับคอตัวเองเหมือนหายใจไม่ออก พยายามร้องให้คนช่วย แต่ก็ยังทรมานอยู่ ผมใช้นิ้วที่เปื้อนเลือดนั้นเขียนยันลงไปบนพยนต์ ป้าเริ่มดูทรมานมากขึ้น แต่ผมก็ยังคงตั้งใจจะทำลายวิชาที่อยู่ตรงหน้าก่อน เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีสาเหตุมาจากหุ่นตรงหน้านี้ ผมสวดบทเดิมอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เมื่อจบบท ทุกคนได้ยินเสียงกรีดร้องดังก้องอยู่ภายในบ้าน แต่ไม่รู้ที่มา ป้าดูหายจากอาการนั้นแล้ว และพยนต์ตรงหน้าตอนนี้ สายสิญจน์ได้ขาดไปแล้ว เป็นแนวยาวตามตัวหุ่น ทำให้เห็นหน้ากระดูกที่อยู่ข้างใน ในตอนนี้ผีกะตนนั้นคงกลับไปหาเจ้าของของมันแล้ว อาคมต่างๆที่ใช้มัดเอาไว้ก็หายไปหมดแล้ว เหลือแต่เพียงเศษซากกระดูกและวิญญาณของยายเจียนที่ยังคงติดบ่วงอยู่ณที่ตรงนี้ ผมแกะเอาสายสิญจน์นั้นออก และให้ลุงผันจัดการเผามันโดยทันที เถ้ากระดูกตรงหน้าถูกบรรจุกลับลงไปในโกศอีกครั้งหนึ่ง และในตอนนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งที่กระซิบอยู่ข้างหูผม
ขอให้ฉันน่ะคุยกับญาติฉันหน่อยได้ไหม
ผมตอบกลับไปว่าจะคุยก็ได้ แต่อย่าทำให้ใครเดือดร้อน และในตอนนั้น ป้าคนเดิมก็มีอาการแปลกๆแล้วก็นั่งนิ่งสงบ จนเริ่มสะอึกสะอื้นเล็กน้อย
ฉันทำให้พวกแกน่ะทุกข์จริงๆเหรอ
ยายเจียนร้องถามญาติทุกคนผ่านยายคนนั้น ทุกคนเริ่มอึกอักและก็ตกใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร แต่สุดท้ายทุกคนก็เข้าใจว่า อะไรเป็นอะไร ทุกคนได้สร้างบ่วงให้ยายเจียน ผูกยายเจียนไว้กับโลกนี้ และซ้ำยังเปิดช่องให้หมอผีมันมาฉวยเอาประโยชน์ได้ ทำให้ทั้งคนเป็นและคนตายต้องทรมาน บ่วงนั้นมัดยายเจียนเอาไว้แน่น วิญญาณที่ติดบ่วง และถูกเสริมด้วยอวิชชาจึงมีฤทธิ์ขึ้นมา และพยายามจะติดต่อกับผู้คน แต่วิธีการนั้นอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะกับคนที่ทำให้วิญญาณดวงนี้เกิดขุ่นข้องหมองใจมากที่สุดในตอนที่ก่อนตาย มันจึงเปลี่ยนเป็นความอาฆาต เหมือนตัวเองถูกทำร้ายและกักขังไว้ ทุกคนในบ้านรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะป้าคนนั้น คนที่พยายามจะพูดรั้งยายเจียนเอาไว้ในตอนที่ยังมีชีวิต ป้ารู้สึกว่าผิดมาก ทำการขอขมารูปศพของยายเจียนหลายต่อหลายครั้ง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้น แม้ว่าตอนนี้ยายเจียนจะพ้นจากอวิชชาเหล่านั้นไปแล้ว แต่บ่วงที่ถูกสร้างยังไม่หายไป กรรมใหม่ที่ก่อขึ้นหลังความตายทำให้คนกลัว คนบาดเจ็บ เบียดเบียนชีวิตคนเป็น สิ่งเหล่านี้ยังคงมัดยายเจียนเอาไว้ที่ภพนี้ ไม่ได้ไปผุดไปเกิด และไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ที่ยายเจียนจะหลุดพ้นไปจากบ่วงที่ถูกสร้างขึ้นนี้ได้ เรื่องราวในวันนั้นจบลงแค่นั้น แต่ว่าในตอนที่ผมจะกลับบ้าน ลุงผันมาส่งผมขึ้นรถ ตอนที่รอรถอยู่นั้น ชายคนนั้นเดินมานั่งที่ข้างๆผม ตรงศาลาท่ารถ ชายคนนั้นนั่งนิ่งไม่พูดอะไร แต่ก็รู้ได้ว่าเขาไม่ได้มาดี เขานั่งเอาไม้เท้าเคาะพื้นเป็นจังหวะ เคาะอยู่ครู่หนึ่ง ก็จะลุกขึ้นและจะเดินจากไป ก่อนจากไปเขาหันมาและพูดว่า ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ ถ้ายังอยากตายดี คราวหน้า กูไม่ปล่อยมึงแน่ ผมไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไป เพียงแต่มองเขาเดินจนลับสายตาไปเงียบๆ พร้อมกับผีกะตนนั้นที่เกาะไหล่เข้ามา และจ้องมองผมด้วยความอาฆาต และแน่นอนว่า มันไม่ใช่ครั้งเดียวที่ผมต้องมาผูกพันกับเรื่องราวของชายคนนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่าและท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟังสำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ